สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการคณะทำงานเครือข่ายขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับภาครุ่นที่ 2 ภาคเหนือพร้อมมอบนโยบายหัวข้อพลังสตรีกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากสู่ความอุดมพูนสุขซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12-14 มีนาคม 2567 โดยมีนายวิทูล นวลนุกูลรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกล่าวรายงาน นางสาวมนัญญากล่าวว่าเราต้องภูมิใจในความเป็นสตรีเพราะพลังของสตรีเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศพร้อมผลักดันการทำงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้โดยกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการในภาคเหนือมี 17 จังหวัดและคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีร่วมงานกว่า 100 คน ทั้งนี้ยังระบุอีกด้วยว่าเราต้องอย่าใช้เงินเป็นตัวตั้งรวมพลังกองทุนช่วยกันปลดหนี้ในภาคครัวเรือนซึ่งท่านชาดาไทยเศรษฐ์ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่กำกับดูแลกรมการพัฒนาชุมชนต้องการให้สตรีทุกคนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อนำไปพัฒนาอาชีพของตนเองพัฒนารายได้เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างไรก็ตามภายในงานยังมีการจัดนิทรรศการและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 15 กลุ่มที่เกิดจากการใช้เงินหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในการสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวเพื่อมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วย